ต่อไปนะครับสำหรับการ Export นั้นเราได้เรียนรู้เรื่องของการ Export ทั้งวิดีโอทั้งเสียงออกไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูถึงวิธีการในการ Export ไฟล์ภาพนิ่งกันบ้างนะครับ โดยปกติแล้วโปรแกรม Premiere Pro นั้นจะตั้งไฟล์มาตรฐานของการ Export เป็นไฟล์ภาพนิ่งไว้ที่ Windows Bitmap นะครับ ซึ่งจะเป็น format ไฟล์ที่ใช้กับเครื่อง พี ซี แล้วก็จะกำหนดเป็นไฟล์ ที ไอ เอฟ เอฟ สำหรับเครื่อง Macintosh นะครับ เนื่องจากว่า format ทั้งสองที่กล่าวถึงนั้นเป็น format มาตรฐานของระบบปฏิบัติการทั้งสองนะครับ สรุปได้ดังนี้ก็คือว่าระบบปฏิบัติการ Windows Export ไฟล์เป็น Bitmap Mac จะ Export ไฟล์เป็น ที ไอ เอฟ เอฟ นะครับ ซึ่งการ Export ไฟล์ใน Premiere Pro นั้นสามารถที่จะเลือกการ Export ได้เช่นกันนะครับ ก็คือเมนูไฟล์ Export คราวนี้เลือกที่ Frame ก็เลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะ Export ไฟล์ออกไปแล้วก็เก็บไว้ที่ไหนนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ลงไปว่า image นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาก่อนที่จะเก็บไฟล์ไว้ในนี้นะครับ ชื่อว่า sequence ศูนย์สอง แล้วก็สามารถคลิกที่ save ได้เลย แต่ว่าผมจะไปให้เห็นว่าการตั้งค่าในส่วนของหน้าต่าง setting นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะทำได้ เพราะว่าในส่วนของการตั้งค่านะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันออกไป เราจะมาดูนะครับว่าการตั้งค่านั้นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับหน้าต่างนี้ ที่แท็บแรกก็คือ general นะครับ เหมือนเดิม แท็บนี้นะครับ ในส่วนของ file type ก็จะเป็นรูปแบบของประเภทของรูปภาพที่เราต้องการว่าจะให้มีการ Export ไปเป็นประเภทใดนะครับ ส่วนของ Windows Bitmap นะครับ Windows Bitmap นั้นนะครับจะเป็นไฟล์ bitmap dot bmp เป็นไฟล์มาตรฐานบนเครื่อง พี ซี GIF นะครับเป็นไฟล์นามสกุล .gif มาตรฐานนั้นอยู่ที่ปานกลางนะครับ แล้วก็ขนาดไฟล์เล็ก จึงนิยมใช้บนเว็บเพจ ส่วนของ Targa จะเป็นไฟล์นามสกุล .tga เป็นไฟล์ที่มีคุณภาพดี ภาพคมชัด สามารถเก็บค่าความโปร่งใสได้ ซึ่งตรงนี้นะครับจะสามารถจะอ้างอิงจากไฟล์ต้นฉบับ แล้วก็มีคุณสมบัติที่เหมือนกันเลย ที ไอ เอฟ ก็จะเป็นมาตรฐานของไฟล์ที่ใช้บนเครื่อง Macintosh นะครับ หรือถ้าหากว่าเราจะนำไปใช้กับสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับนำไปเป็นภาพที่แปะไว้บนหนังสือก่อนที่จะส่งพิมพ์ ก็สามารถจะใช้ไฟล์ประเภท ที ไอ เอฟ เอฟ นี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นไฟล์ที่มีคุณภาพดี ดีมากนะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของ range นะครับ range ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะปรับค่าใด ๆ ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนั้นก็จะปรับค่าให้กับเราโดยอัตโนมัติแล้ว ซึ่งโดยปกติแล้วโปรแกรมนั้นก็จะมีการบีบอัดข้อมูลให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็การตั้งค่าในการ Export ไฟล์ภาพนิ่งนั้นก็จะไม่ค่อยได้ใช้มากนักนะครับ แล้วก็การตั้งค่าไม่ซับซ้อน ในส่วนของ embedding options นะครับ จึงเป็นส่วนที่โปรแกรมเลือกให้กับเราโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว มาที่ในส่วนของวิดีโอนะครับ วิดีโอตรงนี้นะครับจะไม่ใช่ในส่วนของการเลือกการบีบอัดในส่วนของไฟล์วิดีโอนะครับ แต่จะเป็นรูปแบบของการบีบอัดไฟล์ภาพนิ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ format ไฟล์ที่เราเลือกด้วยนะครับ ตรงนี้วิดีโอในคอมเพรสเซอร์นั้นเป็น none นะครับ ก็คือการไม่มีการบีบอัดข้อมูล เราสามารถจะเลือกสีได้ Millions of Color ก็เป็น ยี่สิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็ขนาดของรูปภาพนะครับ จะให้มีขนาดใหญ่แค่ไหน ก็เลือกได้ที่ตรงนี้นะครับ เฟรมตรงนี้ไม่สามารถเลือกได้ เพราะว่าเป็นภาพนิ่ง ส่วนของ aspect ratio นะครับ จะเลือกรูปแบบที่ใช้แสดงผลเป็นรูปแบบใดนะครับ Square Pixel ก็ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรานำเป็นไฟล์ภาพนิ่งนะครับ ก็ควรจะเลือกเป็น Square Pixel อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ใช้กับคอมพิวเตอร์ คุณภาพนั้นก็โปรแกรมเลือกให้โดยอัตโนมัตินะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะข้ามไปดูที่ Keyframe and Rendering นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการเลือก Render ในส่วนของ Option ต่างๆ นะครับ Use Project Setting ก็คือใช้ค่าที่เราตั้งไว้ในส่วนของ Project นะครับ เลือก แปด บิตนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานในส่วนของ แปด บิตสี ที่มีความสามารถในการแสดงผลที่ สองร้อยห้าสิบหก สีนั่นเอง แล้วต่อมาก็คือ Maximum นะครับ ก็จะใช้สีสูงสุดก็คือ สามสิบสอง บิตสี ซึ่งตรงนี้นะครับ ออปชันต่างๆ นั้นก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับการตั้งค่าในส่วนของภาพนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ Keyframe and Rendering นั้นก็จะเป็นค่าที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ถึงการทำงาน ตรงนี้ผมก็จะคลิกที่โอเคไปเลย เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ โปรแกรมก็จะเก็บภาพให้กับเรานะครับ ภาพที่เราได้ก็คือตำแหน่งที่ในส่วนของ เคอร์เซอร์ชี้อยู่นั่นเอง ก็สามารถจะลากลงมา นี่ก็คือภาพที่ได้นะครับ ก็ลอง play ดู ก็จะเห็นว่าเป็นภาพนิ่งนะครับ นี่คือการ Export ไฟล์ภาพหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้โดยการ Export ผลงานของเราออกไปเป็นรูปแบบต่างๆได้